อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoReviewHub เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Jeep J ห้าสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กลับมาพร้อมเอกลักษณ์ดั้งเดิมแต่ถูกอัปเกรด ด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทันสมัยมากขึ้น Mitsubishi Jeep J ห้าสิบสาม ถือเป็นหนึ่งในตำนานของค่ายที่หลายคนคุ้นเคย ในฐานะรถออฟโรดสุดแกร่งและในโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนแบบดั้งเดิมผสมผสานความหรูหราที่เข้ากับยุคสมัยได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบใหม่ แต่ยังเก็บเส้นสายแข็งแรงและทรงเหลี่ยม ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Jeep J ห้าสิบสาม โดยมาพร้อมกระจังหน้าแบบ เจ็ด ช่องสไตล์คลาสสิกไฟหน้าเลดทรงกลมเพิ่มความล้ำสมัยกันชนเหล็กเสริมความแข็งแกร่ง และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการลุยในทุกสภาพถนนเส้นสายรอบคันเน้นความดุดัน พร้อมสีตัวถังที่เลือกได้หลายเฉด รวมถึงโทน two-tone ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สมรรถนะการขับขี่ของ Mitsubishi Jeep J ห้าสิบสาม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด สองจุด สี่ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล เพื่อรองรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และออฟโรดมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ที่ปรับโหมดได้ตามสภาพถนน พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบล็อกเฟืองท้าย ช่วยเพิ่มการยึดเกาะบนเส้นทางท้าทายระบบกันสะเทือนใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ และยังคงความมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงบนทางเรียบ ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกวัสดุตกแต่ง เป็นหนังคุณภาพสูง และอลูมิเนียมขัดเงาแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางคุณภาพพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบใหม่ รองรับสรีระ และสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมได้ง่าย และยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Jeep J ห้าสิบสาม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ ทั้งในเมือง และออฟโรดปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคา Mitsubishi ยังไม่ประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับรถออฟโรดสายพรีเมียมรุ่นอื่น โดยจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตามอุปกรณ์ และระบบขับเคลื่อนสำหรับผู้ที่หลงใหลความคลาสสิก และต้องการรถออฟโรดที่ผสมผสานความทันสมัย Jeep J ห้าสิบสาม รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและสไตล์ นี่คือรีวิวของ Mitsubishi Jeep J ห้าสิบสาม สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบการรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง AutoReviewHub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจต่อไปแล้วพบกันในคลิปหน้า